หยุดช้อปวันนี้เพื่อชีวิตดีๆวันข้างหน้า แค่ช้อปของไม่จำเป็นลดลงวันละ หนึ่งร้อย บาท อีกสิบกว่าปีคุณรู้ไหมครับว่าคุณจะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำได้ยังไงครับ ในฐานะของอาจารย์ภาควิชาการเงินที่สอนวิชาการเงินบุคคลมาเป็นสิบ สิบปี และได้รับคุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงิน CFP วันนี้ผมจะเผยเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ โดยที่ไม่ต้องรอให้ถึงอายุเกษียณ หกสิบ ปีที่อาจไม่มีแรงทำทุกอย่างตามที่ฝัน หลายคนมักจะช็อปนะครับ โดยไม่ได้คิดมาก ซื้อของโดยที่ไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอางหรือแม้แต่อาหารจนเงินรั่วไหลไปกับสิ่งไร้สาระเหล่านี้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนนิสัยลดการช็อปของไม่จำเป็นลง เอาแค่วันละร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับ แล้วเอาเงินนั้นไปลงทุน คุณรู้ไหมครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง คนที่ชอบไร้สาระเมื่อถึงวัยเกษียณก็มักจะไม่มีเงินพอใช้ ต้องพึ่งลูกหลานต้องพึ่งเบี้ยยังชีพคนชราแค่ไม่กี่ร้อยบาท แต่คนที่รู้จักเก็บรู้จักลงทุน ไม่ต้องรอให้ถึงอายุ หกสิบ ปี ก็สามารถเกษียณได้ก่อนคนอื่นแล้วนะครับ แถมยังมีเงินก้อนโตให้ใช้ได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องเป็นภาระกับใครๆอีกด้วย ผมจะบอกวิธีการง่ายๆให้นะครับ ขั้นแรกให้ลองนึกภาพสิ่งของที่คุณมักจะซื้อโดยไม่จำเป็น เช่น เสื้อผ้าที่เกินความจำเป็น ขนมขบเคี้ยว หรือแม้แต่ชานมไข่มุกหรือกาแฟแก้วโปรด ที่รวมแล้วมักจะเกินวันละร้อยบาท ขั้นที่สอง ตัดสินใจลดการช็อปสิ่งเหล่านั้นลง หันมาเก็บเงินวันละ หนึ่งร้อย บาทแทน จากนั้นนำเงินที่เก็บไปลงทุนในกองทุนรวม ที่ให้ผลตอบแทนที่คาดหวังเฉลี่ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพียงเท่านี้เองครับ ถ้าคุณมีวินัยทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ถึง สิบสี่ ปีคุณก็จะกลายเป็นเศรษฐีมีเงินล้านอยู่ในบัญชี นี่แหละครับคือพลังของการวางแผนการเงินอย่างชาญฉลาด ไม่ต้องลดการใช้ชีวิตลงมาก ก็ทำให้เกษียณอย่างมั่งมีได้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ